ครับ สวัสดีครับกะมาพบพ้อกันอีกเทื่อนึงเนาะครับสำหรับช่องไทบ้าน แชแนล ช่องน้องใหม่จังไดก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ มื้อนี้นะครับผมก็สิมาปลูก ต้นไม้นะครับปลูกต้น มะเขียบหนังนะครับพันธุ์พื้นบ้านซึ่งซื้อมานะครับซื้อมาจาก สารคามนะครับ ครับต้นซ้ำนี้ครับ ต้นละสิบบาทครับเบี้ยละสิบบาท เจ้าของร้านเพิ่นก็ใจดีแถมให้ตั้งสองต้นนะครับผมซื้อมาประมาณ ประมาณสิบต้นนะครับบ่ได้บ่ได้ปลูกหลายนะครับผมปลูก อ่าเฮ็ดเป็นแถว นี่ครับ แถวผมขึงเสือกฟางไว้เพื่อให้มันตรงนะครับเนาะ กะเสียให้มันตรงกับอ่าตรงนั้นครับ อ่า เบี้ยบัก ขามเปรี้ยวยักษ์นะครับลงไว้แล้วคือกัน สิบต้นนะครับ กะ ปลูก ระยะห่าง กับประมาณ สี่ถึงห้าเมตรนะครับสี่ถึงห้าเมตร ระยะห่างระหว่างหลุม ส่วนกับ เอ่อต้นไม้อีกชนิดหนึ่งคือบักขามเปรี้ยวยักษ์ผมสิปลูกห่างประมาณ เอ่อหกเมตรได้นะครับหกเมตร หกถึงเจ็ดเมตร เพื่อหยังเพื่อเวลาต้นไม้มันใหญ่มันสิบ่ได้งำกันเนาะครับเนาะ ผมเริ่มต้นปลูก อ่าบักเขียบหนังนี่เป็น พืชต้นไม้ชนิดที่สามนะครับชนิดแรกสิเป็นต้นบักข่าโมงปลูกเป็นหัว ตรงนั้นนะครับ อ้อมไปจนพุ่น แล้วก็ สุดพุ่นนะครับ อ่าหลังจากนั้นชนิดที่สองผมก็ปลูกต้นนะครับ บักขามเปรี้ยวยักษ์พวกนี้แหละครับ ผมเริ่มต้นปลูกนะครับ แปลงนี้ที่สองไร่สามงาน เริ่มจากบ่มีหยังนะครับไถเป็นที่ดินเปล่าๆ ก็เริ่มปลูกก็คิดว่า หลังจากนี้อีกประมาณ เอ่อ ห้าปีหรือสิบปีนะครับอาจสิได้ <laughs> เห็นผลผลิตของมันนะครับนี่ อ่ามื้อนี้ก็อากาศดีครับเหมาะสำหรับการปลูกต้นไม้เป็นอย่างยิ่งก็บ่มีหยังครับ ผมมักปลูกต้นไม้อยู่แล้วบ่ได้คิดหยังหลาย นี่เห็นบ่ครับต้นสักผมปลูกไว้เนี่ยแม่นหมด เนี่ยครับ อายุก็ประมาณหกเจ็ดปีนะครับ มันครับแม่นหมดอยู่ทางพุ่นก็แม่นไกลๆพุ่นครับ ปลูกด้วยความมัก ความชอบนะครับ ก็บ่ได้หวังผลผลิตอิหยังหลายแต่ก็ ถ้ามัน เป็นหมากเป็นผลมาก็เอาไว้จำหน่ายหรือว่าไว้แจกคนนะครับมันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง นะปลูกไว้เพื่อลูกเพื่อหลานนะครับ ก็เริ่มเฮ็ดแต่ตอนนี้ครับถ้า บ่เฮ็ดแต่ตอนนี้ไปเฮ็ดตอนเฒ่าแล้วมันสิ บ่ทันใช้ครับผม <laughs> นะครับเนาะนี่ บักเขียบหนังพันธุ์พื้นบ้านธรรมดาเนี่ยแหละครับ ตอนแรกว่าสิเอาบักเขียบเอ่อ ว่าสิซื้อบักเขียบหนังไอ้พันธุ์หน่วยใหญ่ครับของเพชรปากช่องมาผมว่ามัน มันหน่วยใหญ่อยู่แต่แต่มันก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันมันผมว่ามันสู้พันธุ์พื้นบ้านเราบ่ได้ครับ ครับบักเขียบหนัง <coughs> ครับมาเบิ่งต้นมะขามเปรี้ยวยักษ์ครับผมลงไว้ ประมาณ อาทิตย์หรือสองอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละครับจำบ่แน่ใจ นะครับซื้อมาก็ติดทุกต้นครับ ซื้อแบบ เอ่อ เขาต่อยอดมาให้เนาะครับ เจ้าของร้านเพิ่นก็บอกว่าลงได้สักพักนึงก็ให้ตัด ตัดตรงนั้นที่ต่อยอดมันออกนี่ครับตรงนี้ครับ ผมก็สิกรีดออก นี่ครับ เบิ่งคักๆชัดๆก็ได้ครับ นี่ครับตัดตรงนี้มันออก สิลองกรีดให้เบิ่งนะครับ ทดสอบเบิ่งจากต้นนึงนี่ครับ ครับ มาติดปลายมัน ถอดปลายมันออกก่อน มัดใหม่ครับ บักขามพันธุ์เปรี้ยวยักษ์นะครับหน่วยใหญ่ๆที่เขาใส่ดองใส่หยังกันนั่นแหละ ผม หรือเขาเอิ้นบักขามพันธุ์เกษตรผมก็บ่จักคือกัน แต่เห็นซื้อมาเบียร์ละ แพงอยู่เลยครับนี่ต้นละห้าสิบบาท <laughs> มันคือแกะยากแต่ละ อยากตั้งกล้องครับ มันเป็นการต่อยอดนะครับมันก็ ก็สิเป็นต้นที่เขาเพาะเบี้ยบักขาม ของอีกชนิดหนึ่งว่าครับแล้วก็มาต่อยอดของ นี่ครับมันมีห้อยกรีดอยู่ตรงนี้ ก็สิเป็นต่อยอดของ เอากิ่งพันธุ์ของไอ้ บักขามเปรี้ยวยักษ์มาต่อครับ ผมก็สิผูกไว้ก่อนครับ ผูกไว้เพื่อยังเพื่อกันเวลาลมมาแห้งครับให้มัน ต้นมันบ่เอ็น เมื่อมันยืนต้นได้ จักหน่อยเนี่ยแล้วเราก็ค่อยมาแกะออก มัดยากแท้ล่ะ มัดนี่เลย นี่ครับ กรีดออกเรียบร้อยเดี๋ยวผมก็สิใส่ปุ๋ย ครับ ไอ้สมัยนั้นนะครับสมัยที่ผมปลูกต้นสัก เดี๋ยวสิบอกสู่ฟังก่อน ผมปลูกนาแล้งประมาณเดือนเมษา ดินนี่ก้นแทบสิบ่เข้านะครับเนาะ นี่ครับเบิ่งสภาพต้นอันนี้ต้นก็ถือว่าต้นใหญ่แล้ว นี่ครับ ถ้าเทียบกับ ความกว้างกับประมาณคืบหนึ่ง อายุกะ หกเจ็ดปีได้นะครับเขาว่าผมบ้านะครับปลูกต้นไม้หน้าแล้งแต่ว่าผมคิดว่า ปลูกหน้าแล้งมันนี่มัน มันดีก็คือถ้า ถ้ามัน ถ้าต้นไม้มันยั่งแล้วมันถือฝนอีก ถือฝนฤดูหนึ่งแล้วมัน มันสิมันสิรอดยาวเลยครับต้นไม้นะ ต้นสักนี่ก็ดีครับไฟไหม้ไฟลวกหยังก็บ่ค่อยตายปานใด ต้นนี้ แล้วก็มันบ่มักขึ้นเป็นสวนครับไปปลูกเป็นแถวนี่บ่งามมันต้องปลูกเป็น เป็นหย่อมครับจั่งซี้นี่ปลูกตามริมห้วย เทื่อละ สี่ต้นห้าต้นไปจั่งซั้นครับถ้าปลูกเป็นแถวเป็นป่าเลยมัน มันสิต้นน้อยครับ นี่ครับต้นใหญ่อยู่เด้ครับนี่ อันนี้ก็ตัดเฮ็ดเสาได้แล้วนี่ ว่าสิเฮ็ดตัดเฮ็ดเสาโลกลงจอดรถอยู่ครับ ว่าซั่นก็ ตัดเลื่อยเฮ็ดเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับเนาะ ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ครับแปลงนี้แปลง เริ่มจากบ่มีหยังเดี๋ยว ถ้าไผติดตามผมเรื่อยๆเดี๋ยวผมสิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะเพราะว่าผมสิปลูกพืช อ่าปลูกต้นไม้ อ่า ชนิดละ ชนิดละแถวจนสุดพู้นล่ะครับ ที่ทดสอบเบิ่งว่า เอ่อเมื่อมันมันติดขึ้นมาแล้วนั่น มันสิเป็นจั่งใดนะมันสิเป็นสวนป่าลักษณะใด แต่ แต่ผมก็เป็นห่วงช่วงหน้าแล้งก็ต้องขยันรดน้ำแหน่เนาะครับเนาะ <coughs> ไปครับเดี๋ยวไปเฮ็ดเวียกก่อนบัดนี้มีแนวต้องเฮ็ดตั้งหลายอย่างครับ สวัสดีครับ